รถอะมันก็ไหลไปทั่วที่ถังน้ำอะ พี่ก็ไปไถเพื่อไปดูแกรักษาแกเป็นปีเข้าอันนี้ ใครเนี่ย น้องสาวฉันคนไหน ฮัลโหลน้องสาว เออ ใช่ จะเอาอะไร แรงมากเย็นบ่ายพี่ต่อเช้าอีกเนี่ยหนู มันไม่มีคนลงอ่ะ เธอมาได้ไหมล่ะน่ะ แล้วก็ไอ้นี่ไปเอาตอนเช้าอ่ะ เออลืมเนาะ เออฉันก็แบบฉันน่าอยากจะเฝ้าอยู่แกนะแกน่ารักมันไม่มีอะดิ เพราะว่าตอนเนี้ยมันมีเป๊กอยู่เออพี่เห็นแล้วสารสนเทศเนาะอืม ไอตอนเนี้ยมันมี11 14ที่เอาเป๊กอะ20ก็คือตอนเนี้ยขนาดสามเตียงเนี้ยยังลงไม่ครบเลย มันไม่มีอะหนู พี่ก็เมื่อกี้พี่ก็ไปคุยกับป้ามา แกก็ว่าเออก็ไม่รู้จะเอายังไงแกก็ว่าเดี๋ยวดูก่อนนะเดี๋ยวอสมตรงไหนมาเฝ้าไม่รู้แกบอกอยู่ อืม แกก็ว่าแล้วมันหามันก็หลายเตียงมันก็หายากแกก็ว่าเพราะมันไม่มีคนลงอ่ะ เออ เรื่องของแกเลย ไม่แล้วสภาพพี่คือพี่เดินแบบไม่หายใจอยู่แล้ว เออ หนู ไม่มี
เป็นจะก็ไม่ของฉันด้วยนะที่จะขอเป็น
ก็คือประสาทชื่อตัวเองหาที่พัก
ป้าไปดีกว่า
เออเดี๋ยวแค่นี้ก่อนหนู
อะไร
เตียง เจ็ดหาคนเฝ้าไข้ไอ้น้องเฟิร์นโทรมาเนี่ย
น้องอะไรโทรมานะ น้องอะไรโทรมานะ น้องอะไรโทรมานะ
เหรอ
น้องอะไรโทรมา
น้องอะไรวะ คุณพูดว่าอะไรเมื่อกี้น้องเฟิร์น
น้องเฟิร์น
แล้วน้องเฟิร์นดีอาร์ไงที่มันคุยว่าเขาจะหาคนเฝ้าไข้พี่บอกไม่มีแล้วหนู เอาตรงไหนมามีแล้วพี่ทุกวันนี้ก็ไม่รู้จะไปทางไหนก่อนแล้ว
อยู่บ้านนะพี่เนย
ไหน
พี่เนยพรุ่งนี้พี่เนยไปไหน
ไปทางไหนไกลต้าเลย
ไปไหน
เดี๋ยวก็เช้าก็เช้า
เช้าอะไร
เช้าเดียวบ่ายเช้า
หนูเป็นเช้าบ่ายหรือเช้าดึกดีอ่ะ พี่หนูเป็นเช้าบ่ายหรือเช้าดึกดีอ่ะ
ไหน
มันเป็นเช้าบ่ายหรือเช้าดึกดี
เช้าบ่ายดีอยู่กับพี่เนี่ย
ก็พูดดีพี่เนยไม่เป็นดีพี่เนย
เอาก็บ่ายดีเตียง20แล้วเขาดาวออกเขาเข้า ไปอยู่ด้วยกัน
ถ้าพรุ่งนี้จะให้20กลับบ้านอ่ะ
เธอดูเธอดูเธอดู เธอดูเลย
ไม่โดนหนูนะนะ เขาไปไหนนะเขาไปขอบคุณพระจันทร์มาไม่ใช่เหรอ
แบบเบอร์ป่ะเธอว่า แม่มาดูเขาไปของมัน
ไม่โดนหนูนะ
ฮะ คืออะไรอ่ะ
ก็ไปร้านที่หนึ่งดีฉันอ่านแล้ว
มะเขืออะไรวะ ขนมของเราฉันนะฉันจะท แล้วมึงไหนมา
อ่านแล้ว มันอ่านนานจังเลยอ่ะ กี่ขั้นอ่ะ
3,790
เนี่ยเหรอ เธอไปเดินเปล่า ไม่ทำไมพัดวะเนี่ยเข้าไหนเนี่ย
ไม่ใช่นะพัด
รู้ได้ไง
อีพัดมาบ่นให้ฉันฟังเมื่อวานแล้ว สภาพอีพัดหมด
มันอ่านว่าอะไรอ่ะว่า
อืม
ว่ามันตัวเล็กเกินอ่ะ
อืมฉันไม่ต่อตัว
อยู่บ้านบอกว่าอยู่บ้าน
ไม่รู้ก็อยู่บ้านอยู่แล้วค่ะก็เกิดปัญหา
เหมือนเราอ่านดูนมเขาในตอนเนี้ย
อืม
ค่ะแบบอ่านตัวหนังสือที่อยู่ที่นม
ปอดบวมหรือยัง
คืออ่านตัวหนังสือที่อยู่ที่นมเหมือนคนดูนมเลย เนี่ยไม่ชอบนะ
เออ เออ หาว่าลุงเขาไปกดอะไรเนาะ
อย่าเพิ่งไปมันเล่นอยู่